ตอนนี้เราก็ออกมาเดินเล่น แถวด้านนอกของ วัดโพธิ์ ด้านหน้าที่เห็นวัดโพธิ์ ซ้ายไปทาง พระบรมมหาราชวัง ซ้ายเข้าซอยมา ก็จะเห็นพระปรางวัดอรุณ อยู่ข้างหน้า สวยงามเลย เดินเข้าไปชมกันครับ ไปดู ปรางวัดอรุณ โอ้โห สวยดี อยู่ใน ช่วง บูรณะซ่อมแซม ท่าเรือ มีศาลเจ้า ย่าน ก็กึ่งๆเหมือนย่านคนจีนแหละ บรรยากาศแบบ คนจีน เดี๋ยวเราจะเดินต่อกัน ไปตรงศาลา ริมน้ำเจ้าพระยา ได้ชม วัดอรุณ วัดอรุณ นี่ก็จะมีร้านอาหาร ร้านอาหารโซนนี้เยอะครับ เป็นโซนที่นักท่องเที่ยว ต่างชาติ มาเดินเที่ยวชมเที่ยว กิน อะไรต่ออะไรเยอะ นี่เป็นท่าเรือที่ปรับปรุงใหม่แต่ยังไม่เปิด ใช้บริการ เราก็มาเดินชมก่อน เป็นศาลาสวยงาม เดินชมได้ โน้นก็จะเป็นวัดอรุณ วัดอรุณ วัดอรุณ ชม เที่ยวชมบรรยากาศริมน้ำ ตรงวัดโพธิ์ ตรงนี้ก็คือจะเป็นย่าน ตึกเก่าย่านท่าเตียนครับ มีร้านรวงขายของมากมาย เราก็มาเดินเที่ยว แถวนี้ เป็นย่าน เดินเที่ยวของชาวต่างชาติ ทุกชาติทุกภาษา มากันเยอะครับ ที่นี่ ฝั่งตรงข้าม เข้าเที่ยววัดโพธิ์ได้ วัดโพธิ์ อันนี้ก็โพเดินเที่ยวแถวย่านท่าเตียน ย่านท่าเตียน เดินไปครับ ร้านอาหาร ต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะแยะ ย่านนี้ โอ้ เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ ย่านนี้ เป็นย่านท่องเที่ยวยอดฮิตของชาวต่างชาติ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปที่ ท่าเตียน ท่าเรือท่าเตียน โอ้แถวนี้คึกคักมากสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งของขายที่ระลึกทั้งร้านอาหาร ขนม เยอะมาก เป็น ท่าเรือท่าเตียนครับ เรือท่าเตียนตอนนี้ ปรับปรุงใหม่แล้ว แต่โดยบริเวณยังไม่เรียบร้อยดีครับ แล้วก็ สวยงามขึ้นมาก <laughs> เดินไปดู ท่าเรือท่าเตียน สวย ทำใหม่สวยงาม ครับ เขาทำใหม่แล้วสวย จุดท่องเที่ยว จุดถ่ายภาพท่าเรือ เป็นจุด ท่าเรือ ท่องเที่ยววัดอรุณ ข้าวมันไก่ กินข้าวมันไก่ที่นี่ ภรรยาบอกหมด หมดแล้ว เลยได้ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดง มาแล้วข้าวหมูแดง ขอบคุณครับ ตามนี้ข้าวหมูแดง กินข้าวหมูแดง